สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิว high grade 1:144 นะจากในซีรีส์ของ Iron Blood Orphans นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Gundam Asmodee นะฮะหรือว่า Asmodai หรือว่า Asmodeus นะฮะก็สื่อถึงตัวนี้ตัวเดียวนั่นแหละนะครับ เพราะทางญี่ปุ่นจะน่าจะใช้ชื่อว่า Asmodeus นะฮะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดจากในซีรีส์ของ Iron Blood Orphans นะครับ แต่อยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่าอูนฮันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ข้อมูล มีน้อยมากนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น ลำดับที่ 32 นะครับ ในซีรีส์ของ Gundam Frame นะครับ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลในการต่อสู้หรือข้อมูลหายไปอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า สภาพที่เจอนะครับก็คือ น่าจะเป็นหุ่นที่สภาพสมบูรณ์ก็คือเป็น รูปร่างเดียวกับเมื่อ Calamity War หรือว่าสงครามเมื่อ 300 ปีก่อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะ เรียกว่าเป็นหุ่นสายระยะประชิดนะฮะก็ตามสไตล์ของในซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีทั้งปืนนะฮะ มีระเบิดนะครับ มีกรงเล็บที่อยู่ตรงเท้านะฮะ แล้วก็มีตัวทอนฟานะครับ แล้วก็ตัวของจาวารินนะครับ ซึ่งจาวารินมันก็คือหอกนะครับ แต่ว่ามาในรูปแบบของดาบนะครับ ซึ่งสามารถ ปล่อยยิงออกไปได้โดยมีเส้นสลิงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะส่วนประกอบต่างๆนะครับ จุดขยับต่างๆนะครับ ของตัว Asmodai กันเลยดีกว่า ฟอร์มโดยรวมนะครับ โดยปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ตัวทอนฟาก็คือจะสามารถสลับสับเปลี่ยนได้โดยการถอด part ชิ้นนี้นะครับดึงเข้าดึงออกนั่นเอง ตัวนี้ยังจะเป็นใช้กันดั้มเฟรม 4 อยู่นะครับ จุดอ่อนของเขาก็คือตัวเอวนะครับที่หลวมมากนะครับ เล่นไปเล่นมาก็อาจจะหลุดคามือได้นะครับหลวมจริงๆนะครับสำหรับ เอวนะครับ ก็ไม่ได้รับการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราชินแล้วนะฮะเราต่อไปเยอะแล้วนะครับ หน้าของตัว Asmodeus เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเรียกหลายๆอย่างนะ Asmodeus Asmodai Asmodee นะครับก็จะพยายามเรียกให้ครบ3ชื่อในคลิปนี้เลยแล้วกัน ของ Asmodeus เนี่ยตัวหน้าเนี่ยผมว่ามันดูแล้วมันดุนะฮะคมเลยนะสติกเกอร์ดวงตาก็เป็นชิ้นสีเงินแบบสะท้อนแสงอย่างนี้นะครับ ชิ้นเขานะครับก็จะเป็นเหมือนสี่เขานะครับ มีเขาด้านบนแล้วก็เขาด้านข้างนะครับ ชิ้นหัวเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้นะครับที่ติดอยู่ ชิ้นหัวนี่ถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวคางนะครับจะเป็น part เหลืองเขียวนะฮะ เท่นะครับ ก็ตัวคางนี่จะเป็นตัวล็อกของตัวแก้มทั้งสองข้างนะครับ ถ้าใครได้ดู speedbuild น่าจะเห็นอยู่นะฮะ ตัว part ไหล่นะฮะ ก็สามารถขยับได้ขึ้นลงนะครับ ก็จะเป็นแกนล็อกตัว C ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ part ไหล่ เลยส่วนของหน้าอกนะครับ ผมว่าหน้าอกเนี่ยเขาทำ ในการออกแบบก็ยังเป็นแบบทรงเดิมอยู่ แต่ว่ามีการเพิ่มในส่วนของการแยกชั้นสีนะครับ ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้าติดสติกเกอร์อีก 4 จุดนะครับ ซึ่งเป็นตัวเหมือนร่องระบายความร้อนนะฮะที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวลูกระเบิดนะครับ จะเป็นติดสติกเกอร์ตามนี้นะครับ สองข้าง ก็เป็นชิ้นที่อยู่ข้างเอวนะครับ ก็ขยับขึ้นลงแล้วก็บิดหมุนได้ไปมานะครับ ช่วงเอวนี้อ่อนนะฮะ เล่นไปนี่เดี๋ยวอาจจะหลุด แล้วก็ในส่วนของช่วงแขนนะครับ จุดขยับเป็น ball joint ทั้งหมดนะฮะอย่างนี้ ข้อพับนะครับ 1 จังหวะพับชิดติดดีไซน์ตามนี้นะฮะ ตัวทอนฟ้านี่ผมระบายสีเงินลงไป สติกเกอร์ก็จะมีทางด้านบนและก็ด้านล่างเป็นสติกเกอร์แบบห่อนะครับ ก็คือพันรอบเลย สติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ตัวมือมีมาคู่เดียวนะครับ เป็นแบบมือกำสนิทนะฮะ ตัวกระโปรงหน้านะครับ ก็สามารถขยับได้นะครับ ขึ้นลงนะครับ ก็คือตัดตามจอยนะครับ ก็แยกชิ้นออกจากกันได้นะครับ สติกเกอร์จะอยู่ตรงนี้ สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ เป็นสติกเกอร์แบบห่อเช่นเดียวกันทั้งคู่ ขาด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นชิ้นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีร่องระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านข้าง แล้วก็น่าจะเป็นตรงนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ที่เป็นร่องระบายความร้อนนะครับ สติกเกอร์จะเป็นชิ้นตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็สีดำตรงนี้เป็นสติกเกอร์ ยกเว้นด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นตรงร่องระบายความร้อนอีกเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมด แต่ว่าผมไม่ได้ติดนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ตรงนี้ 8 ชิ้นนะครับ ก็จะติดตั้งแต่ร่องตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 ข้างละ 4 2 ข้างก็เป็น 8 ชิ้น ก็กะไว้ว่า น่าจะต้องแกะเพิ่ม หมายถึงแกะแล้วก็เอาไปทำสีโครงในด้านในนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็น แบบทำ weathering นะฮะ ตามนี้ ด้านหลังตรงนี้นะฮะ ขยับได้นะครับ ตัวเท้าเป็น ball joint นะฮะ ขยับได้ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ปลายเท้านะครับ ทั้งสองข้างขยับได้นะครับ นี่ รวมถึงตรงนี้ด้วย กระบังเท้าด้านหน้าตรงนี้ขยับได้นะครับ ในส่วนของจุดขยับขานะครับ สามารถเตะได้ลักษณะแบบนี้ ไปด้านหลังนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เตะไปด้านข้างนะครับเห็นไหมเอวหลุดอีกแล้ว เอวหลุด เอวหลุด ตัวขานะครับ นี่ พับชิดติดดีไซน์ได้เท่านี้นะฮะ ได้เท่านี้ นี่ ข้อมือเป็นบอลจอยหลุดอีกแล้ว เอ๊ะอันนี้มันจะหลุดง่ายเกินไปนะ ไม่น่าจะหลุดมากกว่านี้แล้วนะ ตัวคอนะครับก็เป็น ball joint นะครับหมุนได้ไปมา แล้วก็หลุดหลวมอีกเช่นเดียวกันนะครับในการก้มเงยนะฮะอาจจะติดคางนิดหน่อยเพราะคางเขายาวจริงๆนะครับ นี่ก็คือจุดขยับ โดยรวมนะครับ ของ แอสโมเดียส นะครับ ทีนี้กิมมิคลูกเล่นนะครับของตัวเท้านะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับแยกกันเลยดีกว่า สำหรับตัวเท้านะครับสามารถเปลี่ยนเป็นกรงเล็บได้นะครับก็ โดยการแงะ part ชิ้นส่วนออกมา จะมี3ชิ้นนะครับในแต่ละข้างนะครับ แงะมาเสร็จนะครับเราก็พลิกกลับนะครับติดออกมาให้เป็นเหมือนกรงเล็บนกนะฮะ ทีนี้ร่องติดเนี่ย มันไม่ค่อยแบบ ไม่ได้ติดสนิทอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ในการแกะ ก็ค่อนข้างอาจจะลำบากนิดนึงใช้เล็บเอานะฮะแล้วก็ชิ้นมันเล็กนะฮะชิ้นมันเล็กมาก คือตอนแรกนึกว่ามันเป็นกิมมิคที่สามารถ ดึงเข้าดึงออกที่แบบ กดปุ๊บก็เป็นกรงเล็บได้เลยเหมือนพวกเรียวเกรดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไม่ใช่มันคือการดึง part ชิ้นส่วนแล้วก็ เอามาสลับตำแหน่งเอา ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะมันเป็น high grade นะฮะ ได้กรงเล็บนะครับก็กดงุ้มมันลงมากดงุ้มมันลงมา ก็ได้เหมือนเป็นกรงเล็บนกนะครับแบบนี้นะครับ เอาไว้บีบขย้ำจับเหยื่อนะฮะนี่ ก็เท่ดี ในส่วนของ part อาวุธปืนนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เป็น2ชิ้นประกบกันนะครับสามารถใส่ที่มือได้เลยนะครับ ดีมากแบบนี้ชอบนะครับไม่ต้องไปแกะหลังมือให้วุ่นวายนะฮะ แล้วก็ในการเก็บอาวุธนะครับ ก็เปิดที่แพ็คด้านหลังตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเปิดชิ้นนี้ขึ้นนะฮะ แล้วก็ ใส่ล็อกเข้าไปนะที่อยู่ด้านในพอดีแล้วก็เก็บ ตรงนี้ปิดลงมา ก็จะเป็นการเก็บนะครับตัวของไรเฟิลได้นะครับ เจ๋ง มากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของทอนฟานะครับ นี่ขอดึงออกมาก่อนมันจะติดอยู่ที่แขนนะครับ ก็ให้ดึงจุกตรงนี้ขึ้นมา นี่ แล้วก็ ติดของทอนฟาในแบบยาวลงไป ซึ่งตัวทอนฟาเนี่ย เราติดได้ทั้งแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะฮะ นี่ สลับติดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ติดได้ทั้งแบบ บนและล่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะ pose action ในแบบไหนนั่นเองนะครับสำหรับตัวของทอนฟา ต่อมาก็จะเป็นตัวจาวารินนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปร่างแบบดาบนะครับ ใส่ก็ง่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถเสียบเข้าไปที่มือได้เลยนะครับ ชอบมากนะครับ ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับการถอดหลังมือนะฮะ ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมันจะหลวม ทีนี้ในส่วนของการใช้แบบขว้างนะครับ ของตัวจาวารินเนี่ย ก็คือเราสไลด์ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ดึง ตรงนี้ออกมา นี่นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ นะครับ ออกมา ค่อยๆโยกมัน โอเค ทีนี้เรามี part คู่นะครับ อีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าทำมาให้นี่แหละ เสียบติดกลับเข้าไปพร้อมกับตัวลวดสลิงนะ แล้วก็อันนี้ก็ติดกลับเข้าไป ติดกลับเข้าไปแบบนี้นะฮะ ทีนี้ ก็ ติด ที่มือ นี่ ทีนี้ตามในคู่มือที่เขาให้เล่นน่ะ ก็หาฐานสักอันนะครับ มา ค้ำตัว part อาวุธไว้ได้แบบนี้นะฮะ นี่ สำหรับการยิง ตัวจาวารินนะฮะ ออกไปด้านนอก ก็สำหรับตัว แอสโมเดียส นะครับ ชนชั้นของเขานะครับ ก็คือเป็นชนชั้นราชานั่นเองนะครับ ก็คือ เป็นตัวที่2 ซึ่งถ้าตามหุ่นนะครับ ก็คือ ปรากฏตัวต่อจากบาเอลนั่นเองนะครับผม ก็มีสถานะเท่ากันนะครับ ตามในตำนานของ สัตว์อสูรโซโลมอนนะฮะ ทั้ง 72 ตัวนะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 600 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ไม่ทราบว่า คลิปนี้ออกไปจะยังมีให้เพื่อนๆได้สอยกันอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าของน่าจะมาน้อยอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ โดยส่วนตัวนะ ชอบมากนะครับ ชอบเลยนะฮะ แล้วก็ ราคานี่ ก็จัดว่าค่อนข้างแรงแหละ ค่อนข้างแรง เพราะว่าตัวนี้แพ็คไม่ได้อลังการนะครับ แต่ว่าจะมี part อาวุธมาให้เยอะหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอนฟ้าคู่หนึ่งนะฮะ ตัวดาบ แล้วก็ลูกระเบิดนะครับ แล้วก็ปืน จัดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายสู้รบที่ได้ทั้งระยะประชิด ระยะกลางนะครับ จากจาวารินนะฮะ แล้วก็ระยะไกลจากตัวของปืนไรเฟิลนั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรนะครับ ข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรก็ทักท้วงมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าชอบมาก แล้วเดี๋ยวน่าจะยังไม่จบนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเอาไปทำ weathering ต่อนะฮะ แล้วก็จะมาดูว่าตัวนี้มันจะสวยงามมากกว่าเดิมแค่ไหน ก็น่าจะอาทิตย์หน้าอาจจะได้ดูกันนะฮะว่า weathering แล้วหน้าตามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ กันดั้ม แอสโมเดียส นะครับ ไฮเกรด 1/144 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วย และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม